สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพากินส้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกินส้มอ้างหน้าพี่น้องอีกแล้ว มื้อนี้สิพาเอาบักกะทันลงมากินนำจ้ะนี่ต้นบักทันนะจ้ะพี่น้อง บักทันนี่ล่ะมันหน่วยคือบักทันเลยเอิ้นบักทัน เดี๋ยวสิพาไปเอาเด้อจ้ะ สิเอาอยู่ต่ำๆบ่เอาสูงดอกมื้อนี้เพราะว่ากินหลายอย่าง เด้อเก็บบักทันละบาด มันหน่วยคือบักทันนี่พี่น้อง มันชื่อหยังบุเอิ้นบ่เป็น กินเป็นอย่างเดียวจ้ะ โอ้ยเอาละ เทิงอัน เทิงถือกล้อง ง้อยโต๊ะได้พี่น้องเห็นบ่ ง้อยโต๊ะ <laughs> พี่น้อง พี่น้องเบิ่งบักหมากไม้เขาอีหยังแน่จ้ะว่า มีเทิงอัน อันนี้เขาก็เอิ้นหมาก หมากอัน หมากเหมาเนาะจ้ะมันส้มมันสีพวงคือหมากเหมา อันนี้เขาเอิ้นบักเบนนี่พี่น้อง กินรสชาติเดียวกับบักเบนเลยจ้ะนี่ อันนี้ก็บักเหมาขาว เขาเอิ้น ยูฮานิสแบร์สีขาวเนาะจ้ะอันนี้มัน มันก็สีเหลืองพุ่นละ นี่ได้บักทันพี่น้อง เอาไปต่อยมาบักหัน คือบักทันบ่จ้ะว่า คือบักทันจ้ะ อันนี้ก็ อันนี้เขาก็เอิ้นบักเล็บแมวซะแล้วนี่ คือบักเล็บแมวนี่จ้ะ อันนี้คือลูกมอนนะจ้ะพี่น้องคือลูกมอนนี่แหละ อันนี้จักหมากอีหยังบ่พี่น้องผู้ใดฮู้ก็เบิ่งเอาโลดเด้อ จักซื้ออีหยังหลากหลายซื้อหลาย พี่น้องจะเบิ่งน้ำจิ้มเด้อ น้ำจิ้มอัน พริกป่นข้าวคั่ว แล้วก็ น้ำตาลเกลือน้ำปลาหอมหอมพี่น้องข้าวคั่วข้าวคั่วเอาเอง มันก็สิกินสีหยังบัด กินสีขาว ส้มคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ส้มคือเก่าส้มตาหวาน ผมบอกกระทัน บักกะทันนี่ส้มคัก อืม ยายเฒ่าๆอยู่ข้างบ้าน คันเห็นเฮ็ดอีหยังแหน่เพิ่นก็ส่องเบิ่งเนาะจ้ะ เทิงอัดเทิงเทิงระแวงระวัง เดี๋ยวสิโผล่พ่อรอมาถาม มักยื่นคอมาถาม อืม อืม หอม หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ เอาใบบักกูด ใบบักกูดคั่วใส่น้ำข้าวคั่วพี่น้อง พอมันแห้งมันกรอบแล้วมาตำใส่กันบัดนี้ หอมหอมมันใส่ลาบให้หอม ใส่ลาบให้หอมคัก พี่น้อง พี่น้องว่าคือบักเบนบ่นะ คือบักเบนเนาะ บักเบนสุก บักเบนใหญ่ไหม แต่มันบ่ บ่ส้มดอกมันหวาน อืม สิรสเดียวกับบักเบนบ้านเฮาแหละพี่น้อง รสเดียวกันเลย เบนสุกเนาะ อืมเบิ่งเด้อพี่น้องน้ำจิ้ม แซ่บคัก อืม ส้มสะใจ ลองเบิ่ง มันก็จะกินได้จากหน่วย ถ้าอ่อนหลาย โอ้ย อัน อันนี้ข้อยก็โยกไปโยกมาอยู่ ขา ขากล้องมันบ่เที่ยงเนาะ อืม นี่บ่ส้มดอกนี่หวาน โอ้น่ะ ทันข่อยโลนปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กอยู่ อืม พี่น้องเอ้ยย้ายบ้านย้ายบ้าน ว่าแล้วเสียงงงเงงงงเงง เขาเจ้าตัดหญ้าเสียงปืดมาเลย เจ้าตัดหญ้า เสียงรบกวน กินต่อ บรรดา บรรดาหมากไม้ ย่อกะปิเด้อ จะได้กินอันนี้กับกะปิ จั่งใดจั่งสิเห็นอันนี้ก่อน เหียสาดใส่นี่คือสิคักนะ อืม ผม มักเบนคักแน่พี่น้อง มักเบน เบนสุก แซ่บ เดี๋ยวจะจิ้มอัน จิ้มหมึกทันกับ กับกะปิอยู่ คุณน่ะ ย้ำย้ายบ้านแล้ว ย้ายบ้านแล้วจะงันดับเครื่อง เฮ้ย พ่อใหญ่ข้างบ้านเพิ่นตัดหญ้า เด้อจ้ะพี่น้อง กินแบบใด กินแบบใดให้มันแซ่บ อืม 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 มันพวงใหญ่ครับ กินได้ทีละเครื่องพวง อืม อ่ะ กินกับกะปิได้ปะ กินบักอันนี้กับกะปิ อืม แซ่บอยู่ สิเหม็นบ้านเขาเจ้า แซ่บอยู่พี่น้อง นี่แหละแนวสะใจ นี่แหละแนวสะใจ พี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งเด้อ สารพัดแนวสมๆ ตองอันนี้ส้มสะใจพี่น้อง ส้มสะใจ สายพันธุ์เดียวกันแหละแต่มันคนละสี อันนี้สีขาว เคยเอิ้นว่าสีขาวแต่มันออกสีเหลืองพุ่นละ ว่า ความส้มเนี่ยอันเดียวกันเลย ขาวกับแดงส้มซ้ำกัน เบน มักเบนคักแน่จัน เบนคักแน่ อืม ว่ามันรสเดียวกับบักเบนใหญ่น่ะ มันผสมดอกมันหวาน ถ้าลูกดิบๆก็สิสมอยู่ละแต่นี่มันสุก อืม กินเบอร์นี้ก็สิท้องร่วงว่ะ <laughs> แต่แนวสมๆ อืม แล้ว ต้มอิหลิ อือหือ ย่อยหักค้างเหรอเอ้ยอืม อืม ส้ม แต่หน่วยสีแดงเนี่ย ใหญ่กว่าหน่วยสีขาวพี่น้อง สีขาวน้อยๆน้อยๆแต่สีแดงน้อยใหญ่แต่ความสม อันเดียวกันปั๊บ พี่น้องก็สิว่า หูว่าสมยังสิมากินอยู่ก็สิว่าพี่น้อง อยากกินให้เบิ่ง <laughs> หากินให้เบิ่ง กินให้พี่น้องเบิ่งอัน แต่ละหม่องมันก็บ่คือกันเนาะจ้ะ กับผลไม้บ่คือกัน เอามาเปรียบเทียบค่ะ อันนี้เปรียบเทียบคือบักเหมา บักเหมาเมืองไทยเด้อ บักเหมาบ้านเฮา อันนี้เปรียบเทียบคือ หมักทัน หมักทันบ้านเฮา หมักกะทันที่เขาใส่ถุงขายน้ำข้างทางเนี่ย อันบักทันคักๆเนี่ยรูปทรง แต่รสชาติก็ ก็บ่ได้ฝาด บักทันบ้านเฮาลังนั่นก็ฝาดเนาะ อัน นี่ก็เปรียบเทียบเป็นบักเล็บแมว <laughs> อันนี้เปรียบเทียบเป็นบักบักมอน บักมอนบ้านเฮา เนาะ อันนี้ก็บักเบนพี่น้อง เบนคักแน่เด้อบักเบนบ้านเฮาอีหลีเด้อ อันนี้ โอ้ยอยากซื้ออีหยังบุ เนี่ย ลูกแบนๆ มันก็หอมจ้ะ กินแล้วหอมหอม สุก มันจิ้มบ่เข้ากันดอก เอามาโชว์สวยงามซิ อื้อหือ นักเบนคัก ซื้อกินเบิ่งเด้อ ต้องกินสุกๆ มันจั่งสิเป็นบักเบน มันกินฮอดบ้านเฮากะ คันกินผลไม้กะ คิดเอา <laughs> คิดว่าอันนี้ก็เป็น หมักเบน อันนี้ก็เป็นหมัก หมักเมา อันนี้คือหมักเมาอีหลีเด้อพี่น้อง ส้มเนี่ย คือบักเมา แต่ว่า อันนี้มันหักฉ่ำเนาะจ้ะ นี่มันฉ่ำ ฉ่ำกว่าบักเมาบ้านเฮา ว่า เอากินพวงนี่ กินพวงนี่ให้พี่น้องเด้อ หาพวงใหญ่ๆก่อน พวงจบคลิป หาพวงจบคลิปให้พี่น้องกัน พวงไหนเนาะ ให้พี่น้อง พวงจบคลิป อืม นี่แหละ เอา นี่เด้อ ให้พี่น้องพวง พวงจบคลิปแล้วจ้ะเนี่ย พี่น้อง คลิปนี้ Mea Sorn ก็สิจบส่ำนี้ละจ้ะ ฝากพี่น้องเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อให้เป็นกำลังใจ Mea Sorn เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ คลิปนี้ Mea Sorn ก็สิจบคลิปส่ำนี้ละจ้ะ เอาพวงนี่พี่น้องเด้อจ้า อืม อืม โอ้ ส้ม คลิปนี้จบแค่นี้แหละพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ